สวัสดีครับน้องกล้วยจะพามาชมแปลงผักนะครับ นี่ นะครับ
แมงลัก
แปลงผักนะครับ
แมงลัก
แมงหลักนะครับ แมงหลัก นี่นะครับ
ต้นหอม
นี่ครับต้นหอม มันนี่ครับต้นหอม นี่ครับต้นหอม นั่นก็ต้นหอมนั่นคือต้นหอมนี่ก็ต้นหอม นะครับ นี่ นะครับ นี่
ต้นหอม
ต้นหอม อันนี้ต้นหอม นี่ก็ ต้น
ต้นหอมคือกัน
หอมอันนี้ต้น
ผักกาด
ผักกาด นี่ต้น
ต้นหอม
หอม อันนี้ก็ต้นหอมนะครับ นี่นะครับ
ผักชี
นี่นะคะผักชี นี่ นะครับ นี่ นะครับ แป้งผัก นี่นะครับ
มะละกอ
มะละกอนะคะดูมะละกอดกเนี่ยค่ะนี่มะม่วง มะม่วงนะครับ จะพาไปดูรถเข็นดินนะครับ นี่นะคะรถเข็นดิน นะครับ รถเข็นดินนะครับ นี่รถเข็นดิน นะครับ นี่รถเข็นดินนะครับ นี่นะครับ รถเข็น นะครับ นี่นะคะรถเข็นดิน นี่นะคะรถเข็น นะครับรถเข็น
ไปไกลๆไปไกลๆก็ได้
ครับ อยากนะ
ขี่ไปบ้างโก้ เย็ดเจ้า
ยายเชียร์นะครับ
เย็ด
ยายเขียกำลังเก็บมาเขียเชียร์นะครับ
สวยไหมครับ
สวยไหมครับ
แม่ผงยางไหมแม่ใส่เลยเด้อ
บายบายสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ